คือมาอยู่หมู่บ้านสินสุขมาอยู่ใหม่เนาะค่ะมาขอเป็นลูกเป็นบ้านบ้านสวนเด้อค่ะมาอยู่ใหม่ตรงมุม
ครับ ครับ
เกี่ยวพอมีงานน้องอะไรเกี่ยว
มือที่19
อยู่มุมสามแยกเก่าเนาะค่ะอาจารย์
19ที่ไปแมนแมน
อยู่ไอ้โกกาแฟเดิมเนาะค่ะเนาะก็มาตั้งสำนักงานบ้านหมอลำพาเพลินเนาะค่ะอยู่ตรงสามแยกนะคะพี่น้องเข้ากับโอ้ย
ไม่ได้พ่อเจ้าโดดแล้ว
ก็มาขอเป็น
มีไปที่บ้านไปหาอยู่
ได้ยินเสียงแต่ได้นั่ง
เดี๋ยวมาความทีมความทีมความทีมเลย
เสียงอาจารย์มาว่าเสียงเราเป็นพระเอกที่เขาเคยรู้จักมาจากมันเป็นพระเอกได้อีกเขาเคยรู้จักแต่คนก็เลยพากันออกมามาหอดแล้วก็ขออนุญาต คุณพ่อคุณแม่เอาสิลองอวยพร สิลองอวยพรให้คณะเจ้าภาพผู้คนสร้างน้ำกัน
สวัสดีครับ
เพิ่นมีให้เพิ่นด้วย
เฮ้ย บ้านผู้ใดให้เดี๋ยว
ไปแล้วค่ะ
ฟ้อมทีมหมอลำเขาจังมือนะเออ ไปยุ้มมาได้ไปยุ้มนะ
เป็นที่เองนะคะ
เออเต้ยก็ได้ครับได้มาเต้ยเต้ยเลยให้ เออ
เจ้าภาพสร้างเตยเดี๋ยวอวยพรสักคนมันจังสิโศกสิมานแม่ เออลองอวยพรสักคนตัวมันจังสิเอิญเงินเอิญข้ามของเงินของซ่านของบ้านของซอง
ได้ครับได้ครับ
ความเสียงเดียวกันบ่ เสียงซ้อนนี่
โอ้ยบุญเอ๋ยบุญศรัทธาเด้อ สร้าง แล้วบุญเอ๋ยบุญศรัทธาไทยสร้าง กินทานแต่ปางก่อน จังมาพอนอชาตินี้รับตาไว้ แม่นแต่ดอกคนงามงาม โอ้ย ละนาง เออนี่ว่า สาธุเด้อคุณยายบุตรของเฮาเด้อ สาธุเด้อคุณปู่คุ้มของเฮาเด้อผู้เพิ่นทำทานให้ปัจจัยเป็นมูลค่ามีศรัทธา แก่กา มาให้จะแก่หลาน ขอให้คุณพ่อ นั้นมีแต่ดอกความสุขให้คุณแม่เจ้าภาพนั้นมีแต่ดอกความสุข ทุกอย่างมีมาพัน มา พันมา ยาไก่ ขอให้มีไทยแพ้แต่ไรจะบังเอียดความเจ็บยาสุได้ความพยายาม ด้วยกุศลที่ไปถึงที่วิมานแม่ ให้ถึงแดนสำราญคนวิมาน ป่า ให้ได้พากัน ทำบุญหนุนส่งให้ได้ส่งลูกเต้าเรียนรอดแล้วต่อไป ยังมีความทุกข์ให้ฮอนแห่งประการใดเด้อคุณพ่อสมจิตเด้อ เด้อคุณพ่อจะรักเด้อเป็นนางอวยพร กล่าวมาแต่ตอนต้นขอให้สมพร ลาบารมีอยู่สอง ขอให้คุณแม่เจ้ามีล้นดอกสู่แนว เงินเจ้าทอนไปแล้วบาทหนึ่งหรือสอง ขอให้เป็นบุญของ ต่อบุญ นาให้ได้เงินทอง น้ำสนองนำจองให้ไปถึงแห่งห้องสวรรค์พุทธวันเกษม เต็มไปด้วยบริวารเงินพันหมื่นของยัง ผู้ชนะเอาไป ให้ไหลเข้า แม่นใส่ถุง ให้ไหลเข้า แม่นใส่ถุง ศรัทธา โอ้ยหนอ ละนา เจ้าภาพใหญ่เฮานี่คือท่านสจ ท่านสจจรูญ
อวยนอก
อวยนอกเนาะค่ะเนาะโอ้ยท่านสจ.